สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัลพร ปานเนียม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะ บทอ่านร้อยแก้ว จับมือถือแขน ในปัจจุบันไม่ว่าท่านจะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัด ท่านจะเห็นหนุ่มสาวหรือแม้แต่นักเรียนหญิงนักเรียนชาย เดินจับมือถือแขนกันอย่างเปิดเผย ซึ่งต่างกับในสมัยโบราณ หรือในสมัย สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งในสมัยก่อนโน้น ถ้าหนุ่มสาวคนใดเดินจับมือถือแขนกันในที่สาธารณะ หนุ่มสาวคู่นั้นจะถูกตำหนิไปในทางเสียหาย ด้วยเหตุนี้ในสมัยก่อนจึงไม่มีใครกล้าประพฤติเช่นนั้นต่อหน้าทารกำนัล หรือเมื่อจะถือโอกาสจับมือถือแขนกันบ้าง ก็ต้องแน่ใจว่าอยู่ในที่ลับตาคนจริงๆเท่านั้น ในภาษาไทยนอกจากคำว่าจับมือถือแขนแล้ว ยังมีคำว่าเกี่ยวก้อยอีกคำหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงความสนิทสนมของหญิงกับชาย อย่างเช่นพูดว่าเดินเกี่ยวก้อยกันมา คือนิ้วก้อยของหญิงกับชายเกี่ยวกัน ถ้าเป็นอาการของภรรยากับสามีก็ดูงาม แต่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน ก็ถือว่าเป็นการไม่ถูกต้อง เพราะการเกี่ยวก้อยเป็นประเพณีบ่าวสาวที่บางถิ่นปฏิบัติกันอยู่ คือเจ้าสาวเดินออกไปรับเจ้าบ่าวเกี่ยวก้อยกันมา ชาวเบงคาลีในวันแต่งงาน เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวต้องเอานิ้วก้อยเกี่ยวกัน และที่เรายกนิ้วก้อยให้กันแสดงว่าดีกันนั้น จะเนื่องมาจากเหตุนี้หรือเปล่าไม่ทราบได้ อย่างไรก็ตาม การจับมือถือแขนของหญิงกับชายในสมัยโบราณไม่นิยมประพฤติ ยิ่งคนที่ไม่รู้จักมักคุ้น หรือไม่รักใคร่ชอบพอกันมาก่อนแล้ว ตามประเพณีไทย ถือว่าเป็นการผิดจารีตประเพณี ผิดกฎหมาย ที่มาสอพลายน้อยจับมือถือแขน ในเกร็ดย่อยร้อยเรื่อง เล่มหนึ่ง สถานที่พิมพ์กรุงเทพมหานคร สำนักพิมพ์ดอกหญ้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บทอ่านร้อยกรอง พลังแห่งบทกวี เพราะไร้แสงแรงไฟให้ถ่ายภาพ จึงใช้วาบวาวแสงแห่งอักษร เพราะไร้เงาให้เห็นความเย็นร้อน จึงต้องย้อนเงาอดีตชีวิตกวี เพราะไร้สีสดใสจะให้เลือก ไร้แปลงเปลือกกระดังงาจะทาสี จึงใช้สีใสสดสวรจนี ใช้วลีแห่งอารมณ์พรหมระบาย เพราะไร้เสียงเพลงร้องทำนองส่ง และไร้วงสังคีตดีสีสาย จึงใช้เสียงแห่งภาษามาบรรยาย ให้พริ้งพรายสูงต่ำเป็นทำนอง เพราะไร้กายร่ายรำให้เริงร่า ไร้ปูนปั้นประติมาสง่าพยอง จึงใช้คำรำร่ายให้รังรอง ปั้นวรรคทองให้ประทับชั่วกัปกาล บทกวีไม่มีภาพให้จับต้อง แต่จับจองจับใจจับในสาร คือพลังแห่งชีวิตจิตวิญญาณ โลกร้าวรานถ้าไร้รสบทกวี ที่มา นภาลัยสุวรรณธาดา รวมบทกวี ร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง สถานที่พิมพ์กรุงเทพมหานคร โรงพิมพ์ภาพพิมพ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หน้า สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า